พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชาย ถ้าไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกัน ห้ามใช้ sister หรือ brother นะคะ เพราะอะไรนะล่ะคะ เพราะคำว่า sister กับ brother เนี่ย มันจำกัดแค่เพียงในความหมายที่ว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆ คือเกิดจากพ่อหรือแม่เดียวกัน หรือทั้งพ่อทั้งแม่เดียวกันเท่านั้นค่ะ สองคำนี้นะคะ sister กับ brother ก็จะเรียกรวมกันว่า sibling นั่นเองนะคะ สมมุตินะคะถ้าในครอบครัวเราเนี่ยมีกันทั้งหมด สาม คนพี่น้องรวมเราก็เป็น สาม คนนะคะอ่ะคำว่า siblings ก็จะหมายถึง สอง นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเรามีพี่น้อง สอง คนก็จะไม่รวมเรานะคะ I have two siblings ส่วนจะเป็น sister หรือ brother เราก็พูดทีหลังได้ ทีนี้นะคะจะรู้ได้ไงล่ะว่าเป็นพี่หรือว่าเป็นน้องนะคะ เราก็ใช้คำว่า older กับคำว่า younger เข้ามานั่นเองค่ะ พี่สาวนะคะก็เป็น older sister พี่ชาย older brother น้องสาว younger sister น้องชายก็ younger brother แบบนี้เลยนะคะ โอเค ส่วนที่ไม่ได้เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ก็จริงๆแล้วก็คือหมายถึงลูกพี่ลูกน้องของเรานั่นเองนะคะ ก็จะไปถึงลูกน้าลูกลุง ลูกป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้คำนี้นะคะ คือคำว่า cousin cousin เพราะฉะนั้นอย่าใช้ผิดนะคะ เป็นพี่น้องแท้ๆกันให้ใช้ sister brother ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันให้ใช้คำว่า cousin เอาไปใช้ให้ถูกนะคะ บ๊ายบายค่ะ